สวัสดีครับอ้าวเลิกงานอีกแล้ววันนี้พามาดูสวนป่า สวนป่าสักตอนเย็นๆนะครับ นี่เลย กำลังสวยเลย น่าจะสูงประมาณสามเมตรกับสี่เมตรได้ครับ ตรงนี้น่าจะประมาณ เกือบห้าไร่นะครับสวนป่าตรงนี้ ไม่น่าเชื่อเลย กำลังสวยเลยป่าสักต้นสูงๆเลยครับ ดูครับ เทียบกับตัวผม นี่เลย ตรงนี้อยู่พิกัด ชลบุรีครับ มาโป่งชลบุรี ไม่ไกลจากนิคมอมตะเท่าไหร่ ดูครับ สวยเลยอยู่ตรงนี้หน้าปากซอยติดถนนด้วย ติดถนนสุขประยูรเลย ปากซอยเข้าบ้าน ของใครก็ไม่รู้ครับไม่ใช่ของผมบอกแค่นี้ผมชอบไม่ใช่ของผม